สวัสดีค่ะวาวาค่ะ วันนี้นะคะวาวาก็จะมาทำ challenge อีกแล้วค่ะ challenge ของวันนี้นะคะ จะเป็นแบรนด์ Saturday Skin ค่ะ ตัวนี้แบรนด์ไม่มาข้างหน้าจ้ะเอาใหม่ แบรนด์ Saturday Skin นะคะ ใน product ของ Yuzu Vitamin C Sleep Mask ค่ะ เย้ ทำไมถึงเลือกตัวนี้นะคะ เพราะว่าวาเป็นคนชอบยูสุอยู่แล้ว ก็คือกินน้ำยูสุชาดำยูสุแล้วก็เค้กยูสุกินเยอะอะยูสุอะ <laughs> ก็คือชอบยูสุมากนะคะ แล้วอันเนี้ยก็คือไป Google มาว่าจะเอา sleep mask ตัวไหนเป็น sleep mask ที่แบบดีแนะนำตัวไหนบ้างอะไรอย่างงี้ ก็คือ Google มามันก็จะขึ้น pop up ตัวนี้เลย ตัวเองก็ลองไป Google ดูนะ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันว่าไอตัว Saturday Skin เนี่ย ดังค่ะ ก็เลยลองซื้อดู ลองซื้อมาใช้ อันนี้มีขายที่เซฟาร่านะคะ ก็ไปโดนกันได้นะจ๊ะ อย่างแรกที่สาวกยูสุอย่างเรา packaging น่ารักมากเห็นปะนี่มีความส้ม เปิดออกมา ปึ๊บ แปน กลิ่นยูสุมาก นิพพานเป็นเจลลี่เหมือนชายูสุเลยเว้ย แอบเปรียบกับนี่ ชายูสุของจริง แตนคือชายูสุวันนี้กลิ่นยูสุ หอม วิวโรคจิตเนอะ กลิ่นหอมแต่ว่ากลิ่นชามันจะแรงกว่าเนอะแล้วกูจะพูดทำไมเนี่ย นี่ ขับไล่ มีตากล้องเรานะคะ มาขำเราอะ อะไรเรา นั่นแหละจะพูดอะไรลืมเลย ก็ ยูสุนะคะจะมีวิตามินซีมากกว่าส้มธรรมดาถึง3เท่าดังนั้นผิวเราก็จะเด้งเด้งเด้งแล้วก็สดใสกว่าตัวส้มธรรมดาเนอะก็เดี๋ยวเรามาดูกันละกันว่า3อาทิตย์ผ่านไปหน้าเราจะเป็นยังไงนะคะ เย้ ไปดูกันเลยปั๊บ นี่นะคะ แกะออกมา เนื้อส้มยูสุนะคะ เอาไปแช่เย็น เย็นชื่นรื่นรม มาร์กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทิ้งไว้ทั้งคืนเลย เดี๋ยวไปดูกันแต่ โฉมหน้าของวันแรกนะคะ มันก็จะรู้สึกว่าผิวมัน ตึงๆ แล้วก็มันฟูๆอิ่มๆอยู่ วันที่2นะคะ ให้ดูสภาพผิวก่อน อันนี้คือหน้าหลังจากที่ฉีดวัคซีนไป2วันนะคะ หน้าก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าของวันที่2นะคะ อันนี้หน้าสดเลยนะ หลังจากล้างหน้า ผิวให้ดูใกล้ๆ มันก็จะฟูๆขึ้นเนาะ ฟูขึ้นมันอาจจะมองไม่เห็นแต่เรารู้สึกได้ว่ามันฟูขึ้น เดี๋ยวจะทดลองไปเรื่อยๆจะครบ2อาทิตย์ ก็จะทำทั้งหมดประมาณ 4-5 ครั้งนะคะ Yeah โอเค วันที่3นะคะ หน้าสดเช่นเคย ตัวเจลลี่นะคะ มันจะเป็นเหมือนเป็นแยมส้มเนาะ มันจะมีเนื้อส้มผิวเปลือกส้มของยูสุผสมอยู่ด้วยนะคะ ต้องมองใกล้ๆถึงจะเห็นอะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก่อนที่วาวาจะมาร์กหน้า คือวาวาจะทาโทนเนอร์ก่อนนะคะ จะใช้โทนเนอร์ตัวนี้นะคะ เซรั่มก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ค่อยลงด้วยยูสุมาร์กนะคะก็คือเป็น3 step แบบนี้ หน้าหลังจากที่ล้างออกนะคะของมาร์คของวันที่3 ผิว อันนี้หน้าสดเหมือนเดิมจ้ะ จากวันนั้นไม่ใช่จากวันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าหน้ามันแบบอิ่มฟูโดยเฉพาะเวลาที่เราล้างมาร์คออกอะหน้ามันจะรู้สึกว่าเต็มอิ่มฟู รู้สึกว่าผิวแข็งแรงขึ้น มาร์คอีกครั้งหนึ่งก็จะครบ2อาทิตย์แล้วไปดูกัน วันสุดท้ายแล้ว วันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ นี่ ซูมหน้าก่อน อย่างที่พูดไปทุกวันนะคะ เวลาเราล้างหน้าเสร็จหลังจากมาร์กเนี่ย หน้ามันจะรู้สึกอิ่มแล้วก็ฟู แล้วก็ รู้สึกว่าหน้าใสขึ้น ไม่นับสิวตรงนี้นะ อันนี้มาจากไหนไม่รู้ รู้สึกมันใสขึ้นจริงนะ ดู ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูสรุปผลกันค่ะ ปิ้มโอเคค่ะ ครบ 2 อาทิตย์นะคะ ก็คือวาวามาร์คไปทั้งหมด 4 วันด้วยกันนะคะ จากที่มาร์คนะคะ ก็จะรู้สึกว่าผิวอะอิ่มฟูขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าผิวมันแน่นขึ้นนะคะ ตลอด 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา ทีนี้ไปดูรูป before after กัน โปรดมองข้ามสิวไปนะคะ อยู่ดีๆก็มีสิวงงแปลกลับมาที่หน้านี้จ้ะสรรพคุณนะคะที่อ้างอิงกับกล่องเนี่ยเขาบอกว่าตัว Saturday Skin Yuzu Sleep Mask เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะคะ มันก็จะทำให้ผิว glow ขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกสดใสขึ้น รวมถึงทำให้ผิวรู้สึกชุ่มชื้น เดี๋ยวจะมาสรุปกันนะคะว่า 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผิวเป็นยังไงขึ้น หลังจากใช้ตัว Yuzu Vitamin Sleep Mask นะคะ ในเรื่องของความชุ่มชื่นนะคะ อันเนี้ยชุ่มชื่นเลยให้คะแนนสักประมาณ 80 ต่อมานะคะ เรื่องความ glow ตามที่ข้างกล่องเคลมว่าใช้ยูสุเนี่ยน่าจะ glow ความ glow อ่ะวาวายังไม่ค่อยเห็นเลย มันยากเนอะที่จะ glow ภายใน 2 อาทิตย์ ถ้า glow ได้ภายใน 2 อาทิตย์ไปใช้ highlighter ค่ะ ตึงความ glow ให้ไปประมาณ 50 นะคะ เพราะว่าไม่ได้เห็นว่ามัน glow อะไร ผิวสดชื่นอันนี้ให้ 90 เลย เพราะว่ารู้สึกว่าผิวสดชื่น เนื่องจากว่าเราเป็นคนชอบ texture ของเนื้อเจลอยู่แล้ว รวมถึงกับกลิ่นยูสุเนี่ยมันดีมาก ก็คือแบบโอเค ฉันให้เธอ 90 เย่คะแนนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ชอบของตัวนี้นะ ก็คืออย่างแรกที่เคยบอกไปคือชอบ texture เนื่องจาก texture น้องจะเป็น texture ของเป็นเจล แล้วก็มันจะมีส่วนผสมของยูสุ2คือชอบกลิ่นเนื่องจากชอบกลิ่นยูสุอยู่แล้ว เป็นคนชอบส้มเนาะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น aromatherapy ชนิดหนึ่งก็คือผ่อนคลาย ข้อ 3 นะคะ รู้สึกว่าผิวอิ่มฟูดี ข้อสุดท้ายราคาไม่แรงมาก สรุปแค่นี้ ใครอยากได้อยากโดนก็ไปลองกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ บาย อันยัง